ไอ้อันนี้ไม่เอาไม่เอาใช่ไหม
อะไร
เอาครับ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมโอเค ทางคุณบอยนะครับ มี Reality File Can Nobody แล้วก็ What Happened นะครับ ส่วนคุณฟุกนะครับ Number Three
มันมี vocal ไม่รู้เปล่าวะ
Can Nobody Line แล้วก็
ไม่ไม่
Fantastic Baby นะครับ เราจะมาดูกันว่าใครถูกกี่ข้อกันบ้าง สำหรับ ของทีมของคุณฟุกนะครับ
งานโนบอดี้ถูกแน่นอนเลย มั่นใจ
อ่า ก็ สำหรับของ คุณฟุกนะครับ ถูกสองเพลงนะครับ ก็คือ Number Three กับ Can Nobody
เห็นไหม
นะคะ Number Three กับ
ส่วน
Cat Nobody
อันนี้ก็มี Can Nobody เหมือนกัน
นี่ลบออกแทนไม่ลบไปเลยเมื่อกี้น่าลบออกเลยเออ
เอาไม่เอาอีก เออแม่ก็ยัง
และก็รู้สึกว่าของคุณบอยจะถูกแค่เพลงเดียวนั่นเอง
นั่น
พี่บอย ตอบเพลงอะไรมั่ง
number three เรา number three เรา
เพราะฉะนั้น ผู้ชนะข้อนี้ก็คือฟุกนะครับ
พี่พุกได้แล้วไปเลี้ยงหน่อยเด้อ
สี่สิบ
อ้าว
สี่สิบดีใช่ไหม
ฟุกได้แล้วไปนะครับ เดี๋ยวมาฟังเฉลยกัน อ้าวเดี๋ยว เออเขียนหนึ่งแม่งเลยเชีย
นี่ชื่อคุณบอยใช่ไหมเนี่ย ชื่อน้องสอง
อ่า
เอาปั๊บ
มันมัน มันมันเป็นวันที่แล้วช่างมัน อ่ะ
มันเป็น
หนึ่ง
Excel ที่ทำไม่เป็นเราทำไม่เป็น
อ่ะ โอเค ตอนนี้ฟุกนำหนึ่งศูนย์นะครับ มาดู
เท่าไหร่นะต้องเท่าไหร่นะสามใช่ไหม
สามอ่ะ
เน้น
มาดูนะครับว่ามีเพลงอะไรบ้าง แน่นอนว่ามี Number Three Can Nobody ไปแล้ว
สอง
เพลงนี้มีอีก Do It
ดูอีก มันไม่มีคำว่า
Fly
ไป
You can find อะไรเนี่ย ไลน์ ไม่ไลน์อ่ะ
แล้วก็
มีแต่เพลงผม
Chopstick Challenge เพลงที่มันดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บทั้งเพลงนั่นแหละ
อ๋อไอไอที่อยู่ตอนมันมีให้ทำในใน list ทำเพลงด้วยใช่ไหม ตื่นตึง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 ไอที่เบสทั้งเพลงที่ผมทำมาให้เล่นกันผมจำชื่อเพลงไม่ได้เฉย
อะไร และก็ มี Be Mine
ฮะ
มีไหม
ถ้าฟังดีๆจะมี
โอ้ยโด
By Chance
ก็ห้ามจ้า
อันนี้ไม่รู้จัก
อันนี้รู้จัก
ไอเพลงผู้หญิงที่เอวอ่ะ
เออที่มันกับผู้ชายกันการ์ตูนการ์ตูนไหน
อ่า
และก็อีกเพลงหนึ่ง
อ๋อเป็นเพลงที่ชอบเล่นกันที่ก้าวเท้าเลย
และก็อีกเพลงหนึ่ง
ที่ฉันยัง
My Friend ครับ
อันนี้ไม่รู้จักแต่เคยได้ยิน
อ่าโอเคก็
เพลงเพลงที่ ร้องนี้หมดเลย
ข้อสำหรับข้อ F ก็ฟุกได้คะแนนไปอ่าเหลือแปดข้อครับ A ถึง I ยกเว้นข้อ F เอาอันไหน
ดี ดีป่ะ งั้นก็เอาไอแม่งเลยข้อสุดท้าย
ดีใจเลยเจ๋ง
แน่ใจเหรอ ผมเอาไอข้อสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวถ่ายอยู่เหรอ
อะไร ข้อ A ตอนที่เราเล่นจิ๊กซอว์
อืม ขี้เกียจ
มันกวน มันกวนตีน
เฮ้ยก็สลับกันเลือกดี
ข้อ A มันกวนตีนมันเป็นรูป คนได้แล้วข้อ C เป็นอะไร
เอาตกลงกันให้
สลับกันเลือก
อ่ะข้อสี่ อ้าวข้อสี่เอาไป
ตกลงกันให้ชัวร์เอาข้อ C ใช่ไหม
ผมก็ได้ผมไม่มาก
อ่ะโอเคคำถามนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวเลย
ยืดถ่ายกันสักแป๊บก็ได้ เดี๋ยวแบตหมด
ว่ากูปิดเทปนี้อะไร
อะไรนะ
โอ้นี้ก็มืด
ชื่อเพลงในภาษาเกาหลีต่อไปนี้มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร
เรามีอยู่ห้าชื่อด้วยกัน
โอ้ใจเย็น
เดี๋ยวจะทำสีดำให้
ก็คือว่า
ตึง
เดี๋ยวนะเราเราเป็นเด็กเกาหลีเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กเกาหลีเด็กเกาหลีเคลียร์ดิ
นี่ครับ
อะไรต้องต้องไล่ทุกชื่อไหมเนี่ย
มีตัวช่วยอีกแล้วนะคะ
เรา
อีกหนึ่งคน
เราจะ
ก็หมายสมมติว่าสมมติว่าพูดไปชื่อหนึ่งใช่ไหมแล้วมันมีในนี้หนึ่งคำก็คือได้ใช่ไหม
คอเกาหลี
เออ
ให้ตอบเลยให้เขียน
เอาเอางี้
ให้ตอบเลยให้เขียน
จะใบ้ให้ก็ได้ว่าทั้งห้าเพลงนี้มันอยู่ในภาคเฟียสต้าสอง
เออฮะรู้เดี๋ยวเราจะให้เขียนหรือว่าจะให้นั้น
เดี๋ยวเขียนให้ก็ได้
เขียนไปเลยแล้วกันว่า
널 위해서 불러왔던 내 모든 걸 다 바친 노래. 사람들은 모르겠죠. 난 혼자 그 아무도 아무도 몰래. 그래 내가 했던 말은 거짓말. 머리끝부터 발끝까지 비주얼은 쇼. 내 감각은 소문난 꿈 앞서가는 척.
남들보다는 빠른 두 걸음 차원이 다른 젊음 어려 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 Hold up.
ไม่
Baby baby 두렵긴 하지만 같 이 보이지만
สวัสดีครับ วันนี้น้องหมีก็จะมาบอกว่า เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาสนุกมากเลยครับ ก็ แต่อาจจะได้เจอกันใหม่ในซีซั่นหน้า ก็ ใครที่ไม่ได้อะไรไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ คราวหน้าเราก็มาเจอกันใหม่ อาจจะเป็นตุลานี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรแจกอีกนะครับ วันนี้น้องหมีตัวน้อยตัวนี้ก็ขอลา คุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดียังไงเนี่ย จี๊ดเอา อ่ะ โอ้ย ขออภัยอะอ่ะ พบกันครับสวัสดีครับ
Faster and more reliable.
Oh, let's dance just for a night. Feel the rhythm, make it right. We are dancing for our life.